ฝอเอ๋ยฝอฝา ฝาหม้อใบใหญ่ เรามีไว้ใช้อยู่ในครัวเอ๋ยสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูตุ๊กจะพาเด็กๆไปรู้จักกับตัวฝอฝานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับตัวฝอฝากันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวฝอฝากันค่ะ ฝอฝานะคะ จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ ฝอฝานะคะ ก็คือฝาหม้อนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นภาชนะที่ไว้สำหรับปิดหม้อนะคะ อ่า อ่านว่า ฝอฝา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝอฝา เรามาดูวิธีการเขียนฝอฝากันเลยค่ะเด็กๆ เริ่มที่จุดสีดำๆนี้นะคะเด็กๆ ฝอฝาเขามีหัวอยู่ด้านใน เด็กๆก็ต้องวงกลมนะคะ หัวด้านในก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ลากตรงลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ลากขึ้น ลากลง แล้วก็ลากขึ้นหางยาวเลยนะคะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ ชึบ อ่า ก็จะเป็นฝอฝาแล้วนะคะ อ่า อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ วนหัวกลมๆ ลากลงมา ลากขึ้น ลากลง แล้วก็ลากขึ้นไปหางยาวเลยค่ะ แบบนี้นะคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเขียนได้แล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนในใบงานกันเลยค่ะ เด็กๆเรามาดูใบงานกันค่ะ ใบงานฝอฝานะคะ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆเขียนฝอฝาได้แล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้าได้แล้วนะคะ เรามาฝึกเขียนกันในใบงานเลยค่ะ อ่า เด็กๆเขียนตัวนี้ก่อนเลย อ่า วนหัวกลมๆ ลากลงมา ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้นนะคะ อ่า ฝอฝาคล้ายตัวอะไรนะคะเด็กๆ ตัวผอผึ้งนั่นเอง แต่ว่าฝอฝาทำไมคะ หางยาวกว่าเท่านั้นเองค่ะ อ่า เรามาเขียนบรรทัดต่อไปกันค่ะ วนหัว ลากลง ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้น ชึบ แบบนี้นะคะ อ่า ตัวต่อไปค่ะ วนหัวกลมๆ ลากลงมา ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้น อ่า ต่อไปค่ะ วนหัวกลมๆ ลากลงมา ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้นค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ แถวต่อไปเลยนะคะ หัวกลมๆ ลากลงมา ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้นยาว ตัวต่อไปค่ะ ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้นค่ะ ถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะ หัวกลมๆ ลากลงมา ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้นหางยาว แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ระบายสีฟอฝากันด้วยค่ะ อ่า คุณตุ๊กใช้สีส้มนะคะ อ่า แล้วแต่เด็กๆค่ะ เด็กๆอยากได้ฟอฝาสีอะไรเด็กๆก็ระบายเลยค่ะ อ่า ตุ๊กใช้สีส้มนะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ อ่า เสร็จแล้วเรามาดูด้านล่างกันค่ะ ด้านล่างนะคะ เขาให้เด็กๆหาตัวฝอฝาค่ะ แล้วก็ขีดเส้นเฉียงลงมานะคะ เด็กๆต้องดูให้ดีๆนะ ตัวฝอฝาคือหางสั้นหรือหางยาวคะ หางยาวนะ ตัวแรกคือตัวอะไรคะเด็กๆ ผอผึ้งใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ตัวที่สองอะไรคะ ฟอฟันก็ไม่ใช่ ตัวที่สามใช่ไหมคะ ตัวที่สามเป็นผอผึ้งนะคะ ไม่ใช่เช่นกันค่ะ เรามาดูแถวที่สองค่ะ อ่า ตัวนี้ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วเด็กๆทำไมเลย อ่า ขีดเส้นเฉียงลงมาเลย ชึบ อ่า แบบนี้เลยค่ะ ตัวที่สองใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วเด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงลงมาเลย แบบนี้ ตัวสุดท้ายใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เราก็ไม่ต้องขีดนะคะเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปดูใบงานแผ่นที่สองกันเลยค่ะ ค่ะ ใบงานแผ่นที่สองนะคะ คำสั่งให้เด็กๆวงกลม พยัญชนะที่เหมือนกันในแต่ละแถว อ่า เด็กๆดูแถวแรกกันก่อนเลย มีตัวอะไรนะที่เหมือนกัน เด็กๆสังเกตสิคะ อ่า ตัวรอเรือนั่นเองค่ะ เด็กก็วงกลมเลยค่ะ สองตัวนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ตัวที่สอง เด็กๆดูซิมีตัวอะไรเหมือนกันเอ่ย อ่า ใครจำได้ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ ชึบ ชึบ อ่า ต่อไปค่ะ แถวที่สามค่ะ อ่า เด็กๆมองดูซิตัวไหนเหมือนกันเอ่ย ดูดีๆนะคะ ตัวไหนเหมือนกัน อ่า ตัวพอสำเภานั่นเองค่ะ เด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จะมองเห็นนะคะ แถวที่สี่ค่ะ ดูสิคะตัวไหนเหมือนกันเอ่ย เจอหรือยังเอ่ยคะอ่าคือสอศาลานั่นเองค่ะ เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ แถวสุดท้ายค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ทอทหาร ใช่ไหมเอ่ย เราผ่านมาแล้วเด็กๆวงกลมเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ อ่า ถูกต้องไหมคะเด็กๆ ทำได้ไหมเอ่ย อ่า ถ้าทำได้นะคะ เรามาดูด้านล่างกันเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ เขาก็ให้เด็กๆโยงเส้นภาพให้ตรงกับพยัญชนะค่ะ อ่า เป็นตัวพยัญชนะที่เด็กๆเคยผ่านมาแล้วนะคะ ภาพแรกเลยคืออะไรคะเด็กๆ ฟอฟัน เด็กๆต้องมองหาแล้วค่ะ ฟอฟันอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า ถ้าเจอแล้วเด็กๆก็โยงไปเลยค่ะ อ่า ฟอฟันอยู่ตรงนี้ ต่อไปค่ะ อ่า ภาพที่สองอะไรคะ พอพาน เอ๊ะ พอพานอยู่ตรงไหนเอ่ยนะ อยู่ตรงนี้นี่เอง เด็กก็โยงไปเลยค่ะ ชึบ อ่า ตัวที่สามค่ะ ตัวอะไรนะ ผอผึ้ง เอ๊ะ ผอผึ้งอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้เด็กๆก็โยงมาเลยค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้าย ฝออะไรคะเด็กๆ อ่า ฝอฝานั่นเอง เด็กก็โยงไปหาฝอฝาเลยค่ะ ชึบ อ่า เรียบร้อยแล้วเด็กๆ ตรวจดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใบงานวันนี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ